ใครที่กำลังตามหารถกระบะผ่อนถูกผ่อนสบายผ่อนยาวๆนะคะ รถกระบะผ่อนถูกผ่อนสบายต้องคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องกาแสนซนคนสวยอีกแล้วนะคะสำหรับคันคันนี้อ่าลิ้นพันอีกแล้วสำหรับคันนี้นะคะนิสสันนาวาร่า สองจุดห้า นะคะ เป็นตัว Calibre นะคะ ตัวสูงอ่าสวยๆเลยคันนี้ ค่างวดนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ฟังไม่ผิด ห้าพันเก้าร้อย บาทใครที่กำลังตามหารถกระบะผ่อนถูกผ่อนสบายผ่อนยาวๆนะคะ แต่ไม่ได้ยาวมากนะคะ แค่ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นิสสันเป็นตัวอ่านาวาร่านะคะ แต่ว่าไม่ใช่ เอ็น พี สามร้อย นะคะ ก็ด้านหน้าก็เดิมๆนะคะ ลูกค้าเป็นรถเดิมเลยก็ ดูสเปคตัวรถกันกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ไฟหน้าเดิมสวยใสกิ้งนะคะ ตัวสีรถจะเป็นสีแบบบอลเงินหรือว่าสีเทานะคะ ก็เอาง่ายๆผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นมักถามหารุ่นนี้นะจ๊ะหรือว่าไม่ใช่คนแก่ก็ออกได้นะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ รถกระบะที่เน้นผ่อนถูกต้องคันนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทฟังไม่ผิดค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมของนิสสันเลยนะคะ เป็นตัวนาวาร่าเนี่ยค่ะอ่าโลโก้ยังอยู่อยู่เลย แล้วก็หูกระจกก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวที่หูกระจกให้นะคะ เดิมๆเลยคันนี้พิเศษบันไดข้างนะคะ มีมาให้นะคะ อ่าจะพูดอะไรอ่ะรถมันเดิมๆเนาะสวยๆของมันอยู่แล้วคาลิเบอร์นะคะเป็นตัวสูงมีไล่ฝ้าหลังให้นะคะ ไฟท้ายเดิมๆนะคะ ป้าย หนึ่งหกสี่ศูนย์ อุบลราชธานีเมืองดอกบัวงาม <laughs> แล้วก็มีบันไดข้างอ่ะไม่ใช่กันชนท้ายนะคะมาให้นะคะขึ้นลงสะดวกสบายอ่าเผื่อใครอยากเอาไปค้าขายอ่าเราก็เน้นไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะคะ เน้นไปแบบหากำไร ได้แบบเน้นๆเลยแหละ ถ้าพูดถึงกำไรนะคะ ถ้าเอาคันนี้ไปค้าขาย ไปดูกันต่อนะคะ ภายในค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะ จะเป็นคอนโซลออกแบบสีเทานะคะ สีหม่นเนาะไม่ใช่สีแบบดำเลยหรือว่าขาวเลยนะคะ ก็เป็นสีที่ดูแลง่ายนะคะพวงมาลัย power สามก้าน กระจกปรับไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้ปี สองพันสิบสาม อักนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ แอร์สามารถปรับ control ได้นะคะ เป็นมีโหมด เอ ซี ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก speed นะคะ เกียร์ถอยแล้วก็ต้องผลักลงแล้วก็ถอยมาทางขวานะคะ แล้วก็เป็นเบาะเบาะผ้ากำมะหยี่สีเทานะคะ มีช่องเก็บของให้เยอะแยะเลยอ่ามีเบิกบี เบรกมืออ่าใช้งานได้ครบทุกอย่างเลยนะคะ ก่อนส่งมอบต่อพรบภาษีให้เรียบร้อย ไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะสำหรับคันนี้ในส่วนของห้องเครื่องจะเป็นเครื่องเดิมนะคะ รถเพิ่งล้างมาแน่นอนมีน้ำหยดนิดหน่อย <laughs> เป็นเครื่อง Common Rail นะคะ เป็นตัว วี เอ็น Turbo สอง พันห้าร้อย ซีซี ใช้เชื้อเพลิงดีเซล ก่อนส่งมอบเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยก่อนส่งมอบเลยนะคะ พวกสายพาน น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเปลี่ยนให้ครบเลย แล้วก็มีเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะคะ แน่นอนว่ารถมันด้วยปีเขาอายุเขานะคะ ปี สิบสาม แล้วก็ต้องเปลี่ยนให้เลยนะคะ จะไม่เช็คเฉยๆเปลี่ยนให้เพื่อการใช้งานจะได้แบบยาวๆนะคะสำหรับเจ้าของใหม่คันนี้ เอ้ยอุ้ยอ่ะขอย้ำรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง คันนี้ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด อาจจัดฟรีดาวน์ได้เหมือนกัน ไม่มีเครดิตก็จัดฟรีดาวน์ได้นะคะ เอกสารใช้อะไรบ้างเกษตรกร ถ้าไม่มีเอกสารใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ แต่นะคะไม่ได้ออกได้แค่เกษตรกร ค้าขายเจ้าของกิจการขับแกร็บฟู้ดฟู้ดแพนด้าหรือว่าเอาง่ายๆนะคะ ขอแค่มีอาชีพที่ธนาคารสามารถตรวจสอบได้รับเหมาก็ออกได้นะคะ หรือจะเป็นพนักงานเงินสดผ่านบัญชีอายุงาน สาม เดือนก็ออกได้แล้วนะคะ หรือมีนอกเหนือจากอื่นนี้นะคะ สามารถโทรปรึกษาได้เลยนะคะ เอกสารตามอาชีพนะคะ ไม่ได้ใช้เหมือนกันทุกอาชีพเลยนะคะ บางอาชีพก็บัตรใบเดียวจบเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ ประวัติเครดิตนะคะ มีผ่อนอยู่แล้วออกเพิ่มได้ไหมออกเพิ่มได้นะคะ ขอแค่ไม่เคยค้างหรือล่าช้า อันนี้บอกตามตรงเลย แต่ถ้าติดแบล็คลิสต์แนะนำหาคนซื้อแทนได้เลยค่ะ แต่ยังมีทางช่วยอีกทางนึง แต่ต้องโทรปรึกษานะคะสำหรับใครที่เคยติดมาแล้วติดนานแล้วยังแต่ไม่ได้เคลียร์ยอดนั่นนี่สามารถโทรคุยก่อนได้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า เรามีทางช่วยเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ออกรถแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ